สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดหนองกระโดนจังหวัด นครปฐมสวัสดีครับพี่มงคลครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ สีแดงนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาขอโชคขอลาภ ตามรอย ตามรอยใครนะพี่ ตามรอย Epic Time นะครับ วันนี้ มาที่วัดหนองกระโดนครับ มาหา น้องพีนะครับ น้องพีซึ่งเป็นศพเด็กที่ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ผมเราเคยมากันสองสามรอบแล้วเนาะกับที่นี่นะฮะ นี่ครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองกระโดนเราอยู่ที่ศาลานะครับ ที่ เอาไว้ ร่างของน้องพีนะครับ ผมนี่ก็ มองไปก็จะเจอเสื้อผ้านะครับ เจอเสื้อผ้า ถึงแล้วนะครับ มี รูปหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ
วัดหนองกระโดน อยู่ในจังหวัดนครปฐม ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เขาเอาไว้ศพ
ล่างล่าง มาล่าง
ร่างน้องพีซึ่ง เขาที่นี่ก็ชื่อวัดหนองกระโดนนะ
ก็นี่
ป่าช้า
ร่างน้องพีนะครับ เด็กชายพีรพัฒน์มักน้อยน้องพีนะครับ
เราต้องบอกว่าเรามาตามศพเอ้ยตามตามรอย
ตามรอย Epic Time
Epic Time ก็เข้ามา
ใช่ใช่
แต่เราจะยังไม่รู้ สถานของเขานะแต่เรารู้ว่าเขามาที่นี่กัน
ใช่ใช่น้องน้องพีนี่คืออยู่ลึกอยู่ลึกหนึ่งเมตรอยู่ในป่าช้านะครับแสดงว่าเอามาฝังไว้แต่ไม่เน่าไม่เปื่อย ก็เลยย้ายร่างของน้องมาไว้ที่ศาลาแห่งนี้นะครับ ครับ เดี๋ยว
เจ็ดสามหกอ่ะ
อ๋อไอ้ไอ้นั่นนะไอ้อะไรอยากย้ายเดี๋ยวมาถึงแล้ว
อยากใหญ่อ่ะ จริงเนี่ยดูดิชัดเลย
นะ
เจ็ดสามหกป่ะ
ช่องหนึ่งเจ็ดช่องหนึ่งสามช่องหนึ่งหกนะครับสามช่อง
เออ นี่ทุกคน เจ็ดสามหก
ครับ ขึ้นไปดีกว่า ค่อยๆขึ้นนะพี่ เดี๋ยวสิริมงคลพี่ว่าเราไหว้เราไหว้สมเด็จพุทธาจารย์โตกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเราจะเอาน้ำไปให้น้องเนาะ เจอรูปหล่อสมรูป หล่อสมเด็จพุทธานนะครับผม เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปขอ โชคขอลาภกับน้องพีนะครับ
เดี๋ยวเรามา กราบพระก่อนพระตรงนี้ก่อนทุกคนก่อนที่จะเข้าไป
ขอศพน้องพี
ไหว้ขอ เลขกับน้องพีนะครับแต่วันนี้ชุดเยอะเนาะนี่นะครับ
เยอะชุดเยอะ
โอ้เดี๋ยววันนี้เราคนสองเลขนะครับกับบ่าวคนใหม่ มาแล้วนะครับมาขอโชคขอลาภให้อีกนะครับก็หวังว่าจะได้รับโชคกันนะครับ
เดี๋ยวเราไหว้พระกันนะครับ
เดี๋ยว ตั้งกล้องมาสิ ตั้งกล้องเหรอ
อุ้ย ลูกมะพร้าวเหรอ
ดังมาก นี่ถ้ามามากลางวันนะเนี่ย
มากลางคืนนะถ้ามากลางคืนนี่
มากลางคืนนี่แบบสุดยอดเลยตกใจตายห่าเลย
ใช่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  อ่ะครับ
อ่าสาธุ สาธุสาธุ
เอาละ เอาละ
วันนี้พวกเรามาขอโชคขอลาภกับน้องพีเนาะ ให้หลวงพ่อที่เฝ้าสถานที่แห่งนี้เนาะที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ขอให้เปิดทางให้กับพวกเราสื่อสารกับน้องพีนะครับเพื่อขอโชคขอลาภด้วยนะครับสาธุ
ไป
ท่านผู้ชมต้องบอกว่า
น่ากลัว
มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าวังเวงอะถ้ามาคนเดียวแบบ
ใช่ถ้ามากลางถ้ามากลางคืนนี่แบบ
ถ้ามาคนเดียวแบบเป็นวังเวงมากนะแม้แต่กลางวันเถอะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะถ้ามาคนเดียวแบบวังเวงมากๆ
น่ากลัวมากนี่คือที่ไว้ศพน้องพีนะครับไว้ไว้ร่างน้องพีเนาะ
โบราณน้องพีเพราะว่าเขาขุดพบ
ขุดพบขุดพบ
ในเหมือนกับการล้างประชาปะ
ใช่คล้ายๆกัน
อ๋อเขาเขาฝันไหมเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างประวัติเขาอะ เนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวพาไปไหว้น้องพีกัน
เอาละ เอาเอาน้ำแดงให้น้องเลย เขา จะ ถึงแล้วนะครับน้องพีเราบอกกล่าวน้องก่อนไหมหรือยังไง เดี๋ยวเรากรอกว่าเดี๋ยวจับปิงปองหนึ่งชุดแล้วกันเนาะ วันนี้นะพี่ๆมาหาน้องนะครับ
จุดถูกไหมนะ
ไม่จุดไม่จุดไม่จุดใช่ ดูใครเหมือนใครเอา เลขไปทาตรงหน้าน้องเป็นเลขเป็นเลขสามนะ
แป้งปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าลูก หรือวันที่เขามาเขามีหาประทัดด้วย อืม อ่ะพี่ บอกกล่าวน้องนะครับ
เอาไปใกล้ๆ
ได้ ขอโชคขอลาภ
มาแล้วนี่เราก็จุดธูปได้นี่
เราบอกกล่าวน้องพีนะวันนี้พวกเราทั้งสองช่องแบบคนใหม่กับคนสองเลขเนาะก็ได้เดินทางมาหาน้องพีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ขอให้น้อง
นี่ลุงลุงก็เอาน้ำมาให้เนาะ
เอาน้ำ จะ
ให้วันถ้าถ้าถ้าถูกเนาะ
ได้รับโชคนะ
ได้รับโชคให้โชคให้ลาภ เราจะ
เอฟ ซีเอฟ ซี ต่างๆก็อาจจะ
ช่วยกันซื้ออาจจะของเล่นมาให้น้องก็ได้นะครับสาธุ
ช่วยกันนะครับ เอาเล่นมาให้น้องไป
ติดตามโชคขอลาภฝาก
จับปิงปองให้กับเพื่อนๆชุดหนึ่งเลย
มีเลขทูปมาไหม
ไม่จุดไม่จุดจับปิงปอง
ไปส่องที่ไหนอะ
จับปิงปองจับปิงปอง อ่ะน้องขอให้น้อง จะได้ที่นี่ไงที่บอกว่าว่าใครก็เอาเลขสามอยู่ที่หน้าน้องอ่ะ
เอานี้แล้วกันนะ ครบอยู่ ทุกคนเดี๋ยวผมจะล้วงไข่ในนี้นะครับขอโชคขอลาภเนาะสาธุสาธุน้องพีนะครับถ้ายังอยู่ถ้ายังอยู่ที่บริเวณนี้
มอบมอบนะมอบกุศลมอบโชคให้กับ
เนาะ ขอให้ทำอืมอืม
ลุงลุงพี่พี่ป้าป้าและอาอา
ใช่ขอให้ลุงพี่ป้าน้าอาทั้งหลายที่ได้รับโชคได้รับชมคลิปนี้ขอเขาได้รับโชคนะ
ได้รับโชค
สาธุสาธุ
เราจะได้ไปทำบุญให้น้องเนาะ
ท่านผู้ชมต้องบอกว่าด้านในเนี่ยของเยอะมากนะแต่ว่าก็ไม่มีไม่มีคนมาทำความสะอาดเลย
เลขที่หนึ่งนะที่ได้
เลขแรกนะครับสาธุขอโชคขอลาภน้องพีนะครับ เลขหนึ่งทุกคน
หนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เลขหนึ่งนะครับ เลขสาม
หนึ่งสามนะครับ
หนึ่งสาม ไม่นะ ไม่นะครับหนึ่ง
หนึ่งสาม
หนึ่งสามหนึ่ง อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งได้
เคยมาครั้งล่าสุดก็คือได้โชคที่มือน้อง
ใช่ที่ให้
ให้เลข
ให้เขาทำชี้นิ้ว
สามสี่ใช่ปะ
ก็ชี้นิ้วสามสามสี่สามสองเลยไม่ใช่
ใช่ใช่ที่เพื่อน
นะทุกคนเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับเป็นยังไงบ้าง
นี่ไงที่บอกว่านี่นะเห็นปะ
เห็นสีแดงนะ
สีแดงเลขสาม มันศพน้องก็แห้งแห้งลงแห้งลงอะนะ
ไม่แห้งเลย เหมือนเดิมนะ อุ้ยโทษ ไปดูเลขธูปมงคลก่อน เอ้ยเลขอะไรหางประทัด
หางประทัด
อุ้ย
สี่สาม
มีสี่เก้าอยู่นี้ด้วยนะสี่ห้าสี่สี่ห้าด้วย ดูดิ
ห้าสองเก้าห้าเก้าสองกับสี่
สี่เก้าห้าห้าสี่มาแล้วเนี่ยเหลือสามเนี่ย สามสองสามเก้าสามห้า ว่าเขาก็คงมีแบบ มาอาบน้ำมาอะไรแบบนี้ป่ะเพราะว่า
ใช่อาบน้ำทาแป้ง
เหมือนแป้งแป้งเยอะขึ้นอ่ะ
แป้งใหม่
วันนี้เขาเปิดแล้วนี่
ๆอืมเขาเปิดแง้ม
อืม เขาแง้มไว้เหรอ
ดูที่นิ้วน้องเหมือนเดิม
อืมก็นี่ไงก็มาทาแป้งทาอะไรให้น้องเนาะ
สามเหมือนเดิมนะ เหมือนน้องชูสามนิ้วอีกแล้ว นะ
อืม
ฝั่งหนึ่งสองป่ะ
อืมฝั่งนี้สองฝั่งนี้สาม
ฝั่งหนึ่งสองฝั่งหนึ่งสาม
เอ๊ะตรงหัวเนี่ยตรงนี้ตรงหูเนี่ยมีเลขอยู่นะนะ
อืม
ตรงหูนะ
อืม
แล้วมันจะเห็นอะไรล่ะกล้องกูก็ เออนี่ เจ็ดห้าสอง ขึ้นเลยเมื่อกี้ นี่ เจ็ดห้าสอง เมื่อกี้เห็นเลยอะตรงตรง ตรงหัวเลยนี่แหละนี่แหละเจ็ดห้าสอง เฮ้ยจริงๆท่านผู้ชมเมื่อกี้มันแวบนะ ผมเห็นเป็นเจ็ดห้าสองเลย
นะตัวล่างเป็นเจ็ดนะครับตัวที่สองเป็นห้าแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นสอง
ใช่เจ็ดห้าสอง
มองตาเปล่าก็เห็นชัดกว่าในกล้องอีก
เหรอ
ใช่ นี่ก็มองก็เห็นเข้าไปนั้นเจ็ดห้าสองเลย เจ็ดเนี่ยเจ็ดตัวแรกนะครับห้าตัวที่สองแล้วไอ้ห้าตัวที่สองแล้วก็สองตัวสุดท้ายเจ็ดห้าสองเนี่ย
เอชี้ดิ
หมูมีอเมริกาหรอกน่ากลัว
น่ากลัวอะไรล่ะ
ใช่
ตรงนี้ทุกคนเนี่ยนี่ตรงนี้เจ็ดห้าสองนี่ เจ็ดห้าสอง บางคนอาจจะเห็นเป็นสามสองก็ได้นะ ห้าสองอาจจะเห็นเป็นสามสองก็ได้ อันนี้น้องชื่อน้องพีนะครับเป็นศพอยู่ที่ วัดอะไร
วัดหนองกระโดน
วัดหนองกระโดนนะทุกคน
จังหวัดนครปฐม
อยู่นครปฐมดู ถ้าใครอยากจะมาขอโชคขอลาภก็มาได้นะ จริงๆแล้วใครมีคนมีจิตอาสา มาทำความสะอาดให้ที่ที่นี่จะดีมากเลยทุกคนเพราะว่าฝุ่นเยอะมากนะที่นี่เนาะตอนนี้นะครับ
เลขเลข ผมดูที่เสื้อแล้วทุกตัวตัวนี้มีเลขอยู่ตัวเดียว
เลขอะไรหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
นี่เหรอ
ใช่ใช่
ไอ้ตัวอื่นไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ใช่
แต่ปีรอบนั้นรอบนั้นเอามันบนเรื่องบอลไว้นะแต่เลขไม่มาปะ
เลขไม่เข้าเลขไม่เข้าอืม
อืม ท่านผู้ชมเขาแง้มตรงนี้ไว้นะผมก็ไม่เข้าใจนะ แง้มเพื่อให้อากาศมันออกหรือว่ายังไง
อื
เพราะว่าตอนแต่ก่อนเรามามันจะอบมากินมีกลิ่นใช่ไหมเลยนะกลิ่นแบบของไอเนี้ย
เดี๋ยวเรากลัวว่าพอแง้ปุ๊บเดี๋ยวมาลงแมลงอะไรจะเข้าไป
เออเพราะว่ามันทำให้
นี่ไงแมงมุมเข้าไปทำรังแล้วอะข้างในอะ
ใช่ใช่
อืม
มันก็จะทำให้แบบว่าการย่อยสลาย
ออกซิเดชัน
ใช่เพราะว่ามันแบบ
ดูสินะครับมี
โดนอันนู้นอันนี้อะไรขึ้นมา
มีแมงมุมเข้าไปทำรังแล้วตรงที่มือน้องอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยเอส
ฮะ
เฮ้ยตรงมุมนั้นเป็นเลขด้วยนะแมงมุมอะเห็นปะข้างในนู่นนะ
อ๋อ
มันเลขอะไรนะ
อืม
แล้วกล้องมันส่องเห็นไหมนะไม่เห็นด้วย
เดี๋ยวปิดไฟให้อ่ะ
กล้องก็ส่องไม่เห็นด้วย
ห้าสาม ถ้าตาเปล่า
กล้องมอง
ห้าตัวแรกอะห้าหรือเก้าไม่รู้อะ
กล้องมองไม่เห็นเนาะ มันสะท้อนแสงไง
ถ้าตาเปล่าเออใช่ถ้าตาเปล่าจะเห็น
ตรงไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นตรงสำลีสีขาวเลยนะ
อยู่กลางที่อยู่อยู่ตรงกลางเลยนะแมงมุมอะลองเข้าไปดิ ระวังระวังโดนอะไรคุณ
นี่มันเป็นเลขแปดหรือเปล่า
แปดศูนย์
เออ
เหมือนแปดศูนย์ นี่เพื่อนๆเรายังอยู่กับ
ขอโชคให้แล้วนะลุงลุงป้าป้าไปด้วยเด้อ นะครับขอโชคขอลาภให้พวกเราด้วยนะ ใครเห็นเลขในระหว่างที่เราถ่ายให้ดูนี่ก็ลองดูทุกคนมีเลขไหม ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นหรอกนะทุกคนเพราะว่าเลขมัน ไฟมันก็สะท้อนกับอันนี้ด้วย
ใช่สะท้อนครับอืม แต่นิ้วว่าสามแน่นอน นิ้วที่น้องชูอะ
แต่ผมว่าเจ็ด เฮ้ยเอสตัวนี้เป็นแปดนะเนี่ยตัวนี้เป็นแปดห้าศูนย์ป่ะ เนี่ยจริงๆทุกคน เนี่ยแปดห้าศูนย์เลย เห็นไหมตัวนี้เลขแปด แปดห้าศูนย์ เฮ้ยมุมนี้เป็นเจ็ดแปดห้าศูนย์ทุกคนหรือเจ็ดแปดห้าเฉยๆ เมื่อกี้เราเห็นเป็นอะไรเอสตอนแรก
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสองเนาะ
ก็ยังเจ็ดห้าสองอยู่นะ
เฮ้ยตอนนี้เห็นเป็นแปดนะแปดแปดห้าศูนย์นะ
มุมผมก็ยังเจ็ดห้าสองอยู่
เฮ้ยเอ็กมาดูดิมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมวงเดี๋ยวผมวงให้ดูนะบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่เอ็กมาส่องดูนะชัดมาก ตอนนี้ เข้าไปใกล้ดิเมื่อกี้เป็นแปดนะมันแปดห้าศูนย์เลยนะ ดูในกล้องดินี่ เห็นไหมตรงตรงที่มันมีเลขเจ็ดอยู่นะ อ๋อ ห้องส่อง ไม่เห็นเลขหรอ เนี่ย แปดห้าศูนย์เห็นปะ เนี่ยมุมนั้นอะแปดห้าศูนย์เลยไหมนะเห็นเลยอะทุกคน ไม่เห็นนะไม่เห็น อ่ะทุกคนนี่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  ผมเบาแสงให้แล้วทุกคนเห็นไหม แปดห้าศูนย์ชัดมากทุกคนดูดิ ขึ้นมาชัดมากเลยอ่ะ บริเวณที่เขาทาอาเขาทาแป้งนะทุกคนเดี๋ยวผมวงให้ดูด้วย มันเป็นแปดห้าศูนย์หรือแปดห้าสามนี่แหละทุกคน มองลักษณะคล้ายแปดห้าศูนย์เจ็ด ชัดนะแต่แต่ทุกคนลองตีนะแต่ผมมองเป็นเจ็ดแปดห้าศูนย์นะทุกคน เจ็ดแปดห้าศูนย์เจ็ดแปดห้าสามอะไรประมาณนี้ ทุกคนลองดูดีๆนะอาจจะมีหลายๆเลขที่ ทุกคนอาจจะได้รับโชคก็ได้นะ มาข้างล่างลงมาหน่อยนะครับเป็นเลขเจ็ดห้าห้านะทุกคนเจ็ดห้าห้าชัดด้วย เจ็ดห้าห้าก็ชัดอีกแล้ว นี่ห้าห้าชัดมากเลยเจ็ดห้าห้า
ครับสำหรับเลขของ
ไปแล้วครับ
น้องพีนะครับที่อยู่ที่วัดหนองกระโดนแห่งนี้เนาะร่างน้องพีก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมให้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับหลายคนใหม่ คนสองเลขเราก็มาดูอองขอให้ทุกท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้มีเงินทำบุญนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าได้รับโชคจากน้องพีก็ทำบุญให้น้องนะครับผมไปแล้วครับ